ไหนขอดูนิ้วหน่อย ถอนเสร็จดูดิ นิ้วดำป่ะ ปั๊บปั๊บ โอ้โห ใช้มือถอนเลยดูสิ ไหนดูมือ เลอะไหม นั่นโอ้ยนิ้วอย่างดำเลย
ถอนหญ้า
ถอนหญ้า โอ้โห ใช้มืออย่างนี้เลยเหรอ ไหนดูนิ้วหน่อย นิ้วเลอะหรือเปล่า นั่นนั่นดำหมดเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้มือแล้ว มีตัวช่วย นี่ เอาไปเลย นี่มีสองด้านเลยเห็นไหมเนี่ย จะถางก็ได้ จะขุดก็ได้ อ่ะ ลองด้านนี้ก่อน ลองสิ เออ ขูดไปเลย นั่น เห็นไหม ออกง่ายๆเลย นี่ เห็นเปล่า เห็นไหมนะอีกด้านหนึ่งอีกด้านก็ขุดได้ เอาลองขุด ลองขุด ใช้อีกด้านลองขุดเลย ขุด ขุดก็ดี เห็นไหมถางก็ออก เป็นไงมั่งย่า ใช้ดีไหม
ใช้ดีใช้ดี ดีจังเลย
นี่มือไม่ต้องเลอะแล้วเห็นไหม
เป็นไงบ้างคะนี่เลยค่ะหายห่วงเลยนะคะจะกอเล็กกอใหญ่สบายมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะใครที่ไปทำเล็บมาไม่ต้องกลัวว่ามือหรือว่าเล็บเราเนี่ยจะเสียหายหรือว่าจะเลอะนะคะ นี่มีให้เลือก2แบบด้วยกันค่ะใครชอบแบบไหนนะจะปักตะกร้าไว้ไปดูในตะกร้าได้เลยแล้วแถมราคานะก็ถูกมากๆเลยค่ะถูกแบบนี้ดีแบบนี้นะคะถอนหญ้าได้อย่างดีเลยถางหญ้าก็ได้นะขุดดินก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไปซื้อเก็บไว้ด่วนเลยค่ะ